กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห่วง แข่งกับดวงจะคว้าดาว กี่ร้อยเรื่องราว ที่รับรู้ต้องสู้ไป
ดิฉันนางสิริพร มูลศรี หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลนาข่า สถานที่ที่ข้าพเจ้าทำงานครั้งแรกคือ กศน.จังหวัดขอนแก่น เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด เป็นเวลา สี่ ปี และรับราชการโดยการสอบกคในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการได้อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และได้บรรจุเป็นพนักงานสุขาภิบาลในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่งพนักงานสุขาภิบาล ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ทำงานที่สุขาภิบาลจนถึงปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยกฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาล สอบขึ้นเป็นเจ้าพนักงานธุรการของเทศบาลมัญจาคีรี เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อยู่ทำงานอยู่ที่เทศบาลมัญจาคีรี ตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับหก เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปี และในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้าพเจ้าได้สอบเปลี่ยนสายงานเป็นนักบริหารงานทั่วไปหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลนาข่า และโอนย้ายมาบรรจุเป็นหัวหน้าสำนักปลัดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่ที่เทศบาลตำบลนาข่าเป็นเวลา สี่ ปี รวมเบ็ดเสร็จรับราชการ ดิฉันรับราชการเป็นเวลา สามสิบสี่ ปี สิ่งที่ยึดมั่นในการทำงาน คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เมื่อทำผิดรับผิด ไม่โยนความผิดให้ผู้ใด ความยากง่ายของการทำงานถือว่าไม่เป็นการยากเลย ถ้าทุกคนจะเปรียบตัวเองเหมือนน้ำครึ่งแก้ว รับความรู้ใหม่ๆ ที่เราไม่รู้เราศึกษาได้จากน้องๆทุกคนหรือว่าจากเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาที่เราทำงานด้วย เพราะการเป็นหัวหน้าไม่ใช่ว่าเราจะเก่งไปทุกเรื่อง บางเรื่องเราไม่รู้เราก็เรียนรู้จาก ลูกน้องหรือว่าผู้ที่เขามีความรู้ได้ อยากบอกความในใจ ดิฉันมีความประทับใจในองค์กร เทศบาลตำบลนาข่า ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนพ่อเหมือนแม่ ได้รับความอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชา เคารพกัน นับถือกัน ไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่การงานหรือว่านอกเหนือจากเวลาทำงาน สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านนายกสุเมธเรือนทิพย์ นายกเทศมนตรีตำบลนาข่า และคณะผู้บริหาร ท่านปลัดมริสาเทพาจันทลักษณ์ ปลัดเทศบาลตำบลนาข่า ท่านรองปลัดเทศบาล หัวหน้ากอง และน้องๆทุกคนในเทศบาลตำบลนาข่า ซึ่งร่วมงานกับดิฉันเคียงบ่าเคียงไหล่กัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ขอขอบคุณ ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยน ไม่ดำรงคงหมุนเวียน วันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัด ถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์ คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา
สวัสดีค่ะ นางดวงธิดาสายยันค่ะ เจ้าพนักงานธุรการกองช่างนะคะ วันนี้ขอแสดงความมุทิตาจิตกับหัวหน้าหม่องนะคะ หัวหน้าหม่องเป็นบุคคลที่ แก้ปัญหาให้น้องๆ แล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็หน่วยงานได้ดีมากเลยค่ะ หัวหน้าเป็นคนใจดีค่ะ แล้วก็รักน้องๆ น้องๆ ก็รักหัวหน้านะคะ ขอให้เวลาหลังจากการเกษียณนี้เป็นเวลาแห่งความสุขของหัวหน้านะคะ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อ่าผมนายชัยเชษฐ์เชียงสงนะครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่หม่องด้วยนะครับ ที่เกษียณแล้วนะครับ อย่าลืมพวกผมที่เทศบาลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอแสดงความยินดีกับพี่หม่องสำหรับชีวิตหลังเกษียณครับ คิดถึงเสมอนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออมรรัตน์เนรศรีค่ะ สำหรับแม่หม่องที่จะเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอให้แกสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สำหรับการร่วมงานกับแม่หม่องนะคะ แกก็คอยสอนงานอมรป้อนงานให้ support งาน เป็นหัวหน้าที่ดูแลและใส่ใจลูกน้องดีค่ะ และที่อยู่กับแกมาประมาณปีกว่าๆก็ถือว่ามีความสุขมาก ก็จากนี้มีอะไรก็โทรหาหรือว่ามาหากันได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ ที่คอยสอนงาน แล้วก็ใส่ใจอมรตลอด ขอบคุณค่ะ
ครับพี่หมองก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะครับ
ยินดีด้วยนะคะพี่หมอง ขอให้มีความสุขหลังเกษียณนะคะ รักและคิดถึงเสมอค่ะ
รักและเคารพหัวหน้าคิดถึงพี่หม่องเสมอครับผม
ขอให้แม่หมองมีสุขภาพแข็งแรง รักและคิดถึงแม่หมองค่ะ
ขอให้หัวหน้าหลังเกษียณแล้ว ขอให้มีความสุข ความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
ไป
อยู่ดีมีแห้งคิดฮอดแน่เด้อ
มีหยังกินอย่าเสียก็มาส่งน้ำแน่
มายามแน่
วางสัน
ไปแล้ว
วางสัน